อัปเดตล่าสุดมีคำตอบแล้ว เวียร์ ศุกลวัฒน์ต่อสัญญาช่องเจ็ดหรือไม่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของวันนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับแฟนละคร สำหรับแฟนคลับของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณาโรจน์ ที่ล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยว่าได้ต่อสัญญากับช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมชวนให้แฟนๆรอดูละครเรื่องกรงน้ำผึ้ง ซึ่งใกล้จะลงจอในวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายนนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที โดยบทบาทครั้งนี้ของหนุ่มเวียร์จะเป็นผู้ชายนิ่งๆ ที่ต้องคอยปกป้องนางเอกอย่างพระพายและมิดาจากการถูกปองร้าย